สวัสดีครับ ภูมิปัญญาไทยนั้นมีอย่างหลากหลาย และมีการสืบทอดกันมาจากอดีตจนถึงปัจจุบัน หนึ่งในนั้นก็คือภูมิปัญญาการนวดแผนไทย เพื่อเป็นการบรรเทาอาการปวดเมื่อย และยังทำให้สุขภาพดีขึ้นได้อีกด้วยครับ
ปวดหัว เครียด นวดคลึง สักพักก็หาย
ความเป็นมาพอดีนายกก็มี เรียกประชุม อยากให้มีในตำบลอุดมทรัพย์น่ะ มีการนวดเพื่อรักษา เพื่อเป็นปวดเส้นปวดขานิดๆหน่อยๆเราจะไม่ต้องกินยา ถ้ากินยามันก็ ไม่ดีกินมากมันเป็นอันตรายต่อร่างกายของเราเนาะ ทีนี้ ก็มาจัดกลุ่มกันได้22 คน เริ่มต้นให้อาจารย์สวรักษ์ มาสอนอยู่เดือนหนึ่ง สอบทักษะ สอบนวดก็ให้พาไปศึกษาดูงานที่ วัด โพ ไปดูเขาว่าเขาทำยังไงบ้าง แล้วก็นวดกันเอง ก็รู้สึกว่าดีขึ้นที่หมู่เกตอุดมทรัพย์เนี่ยมี11ที่นวดกันทำน้ำมันเองด้วยพากันมะพร้าวกะทิมะพร้าวเคี่ยวแล้วก็ทอด มะกรูด ส้มปล่อย ใบเตย ขี้มิ้นหน่อย ทอดให้มันหอมๆแล้วก็เอามาผสมกับครีม ถนอมผิวอะ กับน้ำมันมะพร้าว
แล้วก็จุด ตรงนี้มึนหัว ถ้ากดตรงนี้แล้วมันจะโล่ง จ้ะ กดแล้วก็ยึดขึ้นนิดนึง นับ1 ถึง 15ก็ คลายลง แล้วปวดขมับก็นวดขมับ หูก็เหมือนกันเส้นประสาทหูทุกส่วน รีดคลึง หูอื้อหูอะไรนี่ก็โล่งได้
นวดอาทิตย์ละครั้ง จะสบายมาก แต่คนไม่เคยนวดนะคนไม่เคยนวดสักทีนะ จะปวดมาก ปวดรอยมือรอยอะไรถ้าคนเคยนวดแล้วไม่เป็นไร ถ้านวดรักษาเราต้อง เอาจุดเอาตามเส้น ถ้านวดแค่สบายผ่อนคลายเราก็ไม่ต้องเอาตามจุด ถ้าถือว่าจะรักษาว่าตรงนั้นมันเคล็ดตรงนี้มันยอก ต้องเอาตามเส้น เส้นก็จะปวดเส้นหน่อยแต่ถึงปล่อยแล้วมันจะสบาย ที่ผู้สูงอายุมาพัก เพราะว่า สนใจการนวดที่อื่นไม่มี มีคุณยายหนึ่งมานวดกับป้านะ หนู ไปอยู่กับป้าไหม อยู่นู่นไม่มี หมอนวดเลย หนูนวดดีนะ พอดีป้า คนแก่เนาะไม่ถูกนวดสักที พับขาไม่ได้ ป้าให้นอนคว่ำนวดนอนหงายแล้วก็นอนคว่ำนอนคว่ำคุณป้าพับเข่าได้ไหม ไม่ได้หนู ไม่ได้ป้าทนหน่อยหนึ่งนะพอป้านวดให้นวดให้ ขาป้าพับได้คืนป้าก็ดีใจ ว่า มันดีแบบนี้เอง การนวดการรักษาเพื่อสุขภาพอย่างเช่นปวดศีรษะเรา ทำตามนี้ ไล่จากเส้นผมของเราเนี่ยเส้นทั้งนั้นแหละเส้นประสาท ลิ้นกระด้างคางแข็งหมอก็จะบอกอาจารย์หมอก็จะบอกการนวด3 จุด ทำให้ได้ คนป่วยก็จะได้ดีขึ้น จุดท้องแม้นจุดท้องอย่างนี้ก็ห่าง สะดือก่อน อย่าให้ติด ห่างประมาณ ไล่ลม การนวดบำบัดดีกว่า ทุกอย่างจะดีกว่า
การออกกำลังกายกินอาหารที่มีประโยชน์ พักผ่อนให้เพียงพอ หลีกเลี่ยงเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์จะทำให้ร่างกายแข็งแรง แต่ถ้าหากเกิดอาการปวดเมื่อย นวดแผนไทยอาจช่วยคุณได้ครับ
ประทานโทษขอรบกวนคุณหน่อย sorry สวัสดีผมเพิ่งกลับมาจากเมืองนอกพูดบอสัตว์อุ้ยไม่ชัดเพลยอยู่มานานออกอาการจะรองรับเอาจะลงทางขอรบกวนหน่อยช่วยชี้ทางผมหน่อยได้ไหม ทางไปหัวใจเฮ้ยไม่ใช่ไปหัวลำโพง ถ้าให้ดีผมขอเบอร์คุณหน่อยได้ไหม จะเอาไปใช้เธอบอกรักโอ้ยเธอขอบคุณ thank you หลายๆเด้อ
โอ้ยอย่ามาถามน้องเลย
อ่าฮะ เอา
น้องกับเพิ่งเข้ามากรุงเทพจ้า
ฮะ
จ้าจ้าละจ้าจ้า
โอ้ยคนอีสานตัวนี้โอ้ยอุตส่าห์ทำเสียงโลตั้งนานเลยอะโอ้ยเสีย feel มัสเลย